สวัสดีค่ะ เราจะมาชมบ้าน เคซี คลัสเตอร์ นะคะ ซอยไทยรามัญนะคะ บ้านตกแต่งใหม่พร้อมเข้าอยู่ค่ะ จอดรถในบ้านได้1คันนะคะ กว้างขวางค่ะ ฝ้าหลุมนะคะ ตกแต่งสวยมากค่ะ ตีระแนงเพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ ป้องกันฝนสาดค่ะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันค่ะ
สวยเนาะ
สวยมากเลย ห้องโถงกว้างค่ะ พื้นปูด้วยแกรนิโต้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ห้องน้ำข้างล่าง1ห้องนะคะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดค่ะ ห้องครัวนะคะ มีเคาน์เตอร์ก่อให้เรียบร้อยแล้ว พัดลมระบายอากาศค่ะ มีก๊อกน้ำตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณซักล้างค่ะ พื้นแกรนิโต้นะคะ ฝ้าฉาบเรียบทำใหม่ มีช่องรับแสงนะคะ กว้างขวางค่ะ บันไดเป็นปูนนะคะ ปูนปูกระเบื้องแข็งแรง เป็นปูนนะคะ ค่ะ ชั้นบนก็ปูแกรนิโต้นะคะ ปูแกรนิโต้ทั้งบนล่างเลยค่ะ ข้างบนฝ้าฉาบเรียบค่ะ สวยงาม ฟอยเยอร์ด้านหน้าก็ กว้างนะคะ ปลอดภัย ไม่ชิดบันไดมากเกินไปค่ะ ห้องนอนห้องข้างหน้า กว้างมากค่ะ Master Bedroom นะคะ ห้องด้านหลังค่ะ สังเกตว่าหน้าต่างนะคะ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นอลูมิเนียมกระจกเลื่อนนะคะ ติดเหล็กดัดให้พร้อมแล้ว เข้าอยู่ได้ทันทีเลยค่ะ ห้องน้ำข้างบน1ห้องนะคะ สวยงามมากค่ะ สุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลย คัสซ่านะคะ 4.5 ลิตรค่ะ ประหยัดน้ำค่ะ พรีมานะคะ ของใหม่ทั้งหมดค่ะ ฝักบัวใหม่นะคะ มีมอก.ทุกอย่างค่ะ ปูกระเบื้องด้านข้าง เพิ่มความสวยงามค่ะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะคะ บริการทำสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ